สี่สิบสี่ จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทย กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนน้อย เนื่องจากร่องมรสุมที่เคยปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยในช่วงนั้น ได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทย เข้าไปปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนาม และสปป.ลาวตอนบน ฝนจึงเคลื่อนตัวตามร่องมรสุมขึ้นไป และในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ร่องมรสุมจะกลับเข้ามาพาดผ่านในบริเวณตอนบนของภาคเหนือของประเทศไทย จึงส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง และฝนที่ตกจะตกต่อเนื่องไปอีกกี่วัน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทั้งสองอิทธิพลส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆ จะมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก พะเยา และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณประเทศเวียดนาม ใกล้กับอ่าวตังเกีย จึงทำให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนได้เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จึงส่งผลทำให้ในบริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยจะกระจายตัวอยู่ในทุกภาคของประเทศ ซึ่งเมื่อมองจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่า ส่วนมากฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ยกเว้นในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ที่จะมีฝนเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้า โดยในบริเวณประเทศไทยจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นนี้ ซึ่งจะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นและเข้ามาปกคลุมในบริเวณทะเลจีนใต้ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นอีกหนึ่งลูกอยู่ในบริเวณประเทศอินเดีย เมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นขนาบข้างบริเวณประเทศไทยจึงคาดว่าจะส่งผลทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกันแบบยาวๆต่อเนื่อง ก็ต้องมาลุ้นกันและขอเอาใจช่วยให้ฝนที่ตกในชุดนี้เข้าไปตกในบริเวณที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกำลังรอฝนอยู่นะคะ เพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตรได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งซึ่งแอดมินและทีมงานขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านโดยในช่วงนี้ค่าน้ำมันทั้งค่าปุ๋ยก็แพงขึ้น ส่วนผลผลิตทางการเกษตรกลับมีราคาที่ค่อนข้างถูกลงก็ขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนี้ไปได้ด้วยดีนะคะพร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ